อ้าว สวัสดีหนุ่ม เอ้ย ตอนนี้พวกเราก็ต้องไปช่วยสปีกเกอร์แมนกันแล้วเนาะ รถถังพร้อม เราทำพร้อม เราก็ทำได้ เฮ้ย พวกสกีบิดี้ ดมดมยีดยีด ตายซะพวกมึง <laughs> มันร้องเพลงเหี้ยอะไรกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรอก เฮ้ย พวกมึงตายซะไปไง อ่ะ ถ้าพร้อมนี่ แค่เพื่อนกูนี่ ให้มึงตาย เอ้ย ใจเย็นพี่ เออ ทางสะดวก อะไรวะ อีหี กูยิงแม่งเลย เอ้า ยิงตายมึง ตายแล้ว ตาย เฮ้ย ถ้าพ่อมึงนี่ มึงกำลังเพื่อนกู เออ อะไรวะ เฮ้ย อะไรอะ ฟันสีดำ ยิงหน้า เฮ้ย หลับให้ เออ โอ้โห หลับฝันดีไอ้หนู เฮ้ย หาพ่อมึงนี่ มึงทำรถถังนี่ ยิงไอ้ปืนกูไป นี่ทำลายแม่งเลย รถถังพังเลย เฮ้ย เสียเปล่าหมดไอ้เหี้ย เฮ้ย นี่